เดียววิธีการของประเทศไทยต้องรีบ ฝึกซ้อมกำลังพลสำรองเพื่อเตรียมพร้อมหากเกิดสงครามขึ้นมาไทยก็จะพร้อมรับมือสถานการณ์โดยเฉพาะตามแนวชายแดนพม่านั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่เป็นหลักในการบริหารจัดการประเทศ เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันก็ลง เอเปกพลัสเลื่อนการประชุมหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวก ทองคำปรากฏว่าปิดลบฮะหลังจากทำนิวไฮมา ราคา น้ำมันขยับลง 1% ฮะหลังโอเปกเลื่อนประชุมเกี่ยวกับการปรับลดกำลังการผลิตไปอย่างไม่คาดหมายนะครับข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันดิบโลกนะครับส่วน Wall Street ปิดบวกจากมุมมองที่ว่าเฟดอาจสิ้นสุดวงจรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วขณะที่ทองคำแกว่งตัวลงต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่เหตุการณ์ในอิสราเอลนะครับทูตปาเลสไตน์วอน เปลี่ยนข้อตกลงหยุดยิง นะครับเป็นยุติสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส เอกอัครราชทูตของปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติเรียกร้องสำหรับจุดจบในขั้นท้ายสุดในสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซา พร้อมเตือนว่าข้อตกลงหยุดยิงแลกกับการปล่อยตัวประกันไม่ควรเป็นแค่การหยุดพัก ก่อนการสังหารหมู่จะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับในขณะที่ขู่กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่าอิหร่านก็กล้าว เอาแน่ ขยายวงของสงครามถ้าอิสราเอลไม่ยึดถือข้อตกลงการหยุดยิง รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับบอกว่าขอบเขตสงครามกาซาจะลุกลามบานปลาย จนกว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสจะมีความยั่งยืน ในการให้สัมภาษณ์ขณะเดินทางเยือนกรุงเบรุต เมืองหลวงของทางฝั่งของเลบานอน นะครับในขณะที่ทางนี้ก็หึมหึมกันนะฮะจอเปิดศึกเกาหลีเหนือ เสริมกำลังอาวุธใหม่ตามชายแดนตอบโต้โซลระงับข้อตกลงทางทหาร เกาหลีเหนือมีการเปิดเผยว่าการคืนชีพทุกมาตรการทางทหารที่เคย ระงับในภายใต้ข้อตกลงตั้งแต่ปี 2018 กับทางเกาหลีใต้ที่ออกมาเพื่อลดสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับตามแนวชายแดนระหว่างสองชาติ พร้อมประกาศเดินหน้าประจำกองกำลัง เข้มแข็งกว่าเดิมและอาวุธใหม่ๆไปยังพรมแดนติดกับทางฝั่งของเกาหลีใต้ ในขณะที่กบฏฮูตีก็ขู่ยึด เรือสินค้านะครับชาติพันธมิตรของอิหร่านแก้แค้นสงครามในฉนวนกาซา กบฏฮูตีในเยเมน ได้ รับการหนุนหลังโดยอิหร่านนะครับเอ่ยปากเตือนบรรดาพันธมิตรของอิสราเอล ว่า เรือสินค้าของพวกเขานั้นแล่นอยู่ในช่องแคบ บันดับนะครับ บริเวณทางทะเลแดงคือเป้าหมายที่ชอบธรรมในการแก้แค้นในสงครามในฉนวนกาซาของอิสราเอล ในขณะที่อิสราเอลเผยนะครับการพักรบ ปล่อยตัวประกันนั้น เป็นไปตามข้อตกลงกับฮามาสจะไม่เกิดขึ้นก่อนวันศุกร์ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลเผยการปล่อยตัวประกัน50คน ตามข้อตกลงนักรบชั่วคราวนะครับระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการดับความหวังของพวกญาติที่ตั้งตาคอยว่าตัวประกันอาจจะรับการปล่อยตัวเป็นอิสรภาพ ในขณะที่ข่าวกรองโสมขาวเชื่อรัสเซียนะครับช่วยเกาหลีเหนือส่งดาวเทียมสอดแนมนะครับงานนี้มีลุ้นนะส่งเพิ่มอีกในปีหน้า เกาหลีเหนือได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียในการส่งดาวเทียมสอดแนมดวงแรกของประเทศขึ้นสู่วงโคจรตามรายงานของสมาชิก สภาของเกาหลีใต้ที่อ้างข้อมูลข่าวกรอง การปล่อยดาวเทียมครั้งนี้ถึงว่าเป็นความพยายามครั้งที่3ของเกาหลีเหนือที่ล้มเหลวมาแล้ว2ครั้งในรอบปี และมี เกิดขึ้นหลังจากผู้นำคิมจองอึนเดินทางไปเยือนรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนและรับคำมั่นสัญญาจากวลาดาเมียร์ปูตินว่าจะช่วยเหลือ นะครับ ในการสร้าง ดาวเทียมในขณะที่ผัวเซ็กจัดสาวมาเลเซียประกาศรับสมัคร เมียคนที่สองให้กับสามี ข้อความที่โพสต์นะฮะบน อินสตาแกรมของผู้หญิงชาวมาเลเซียรายหนึ่งที่รับความสนใจไปที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์เมื่อเร็วนี้ <coughs> หลังเธอประกาศหาภรรยาคนที่สอง ให้แก่สามี ในแนวทางจัดการปัญหาที่แหวกแนวของเธอ ต่อความต้องการทางเพศที่มากเกินไปของผู้เป็นสามี ผู้หญิงรายนี้เล่าว่าสามีของเธอมีอาชีพเป็นวิศวกรที่มีเงินเดือน 18,000 ริงกิตหรือ 1.3 แสนบาท กำลังดิ้นรนจัดการกับ แรงขับดันทางเพศที่ค่อนข้างสูงสืบเนื่องมาจากความเครียด ในการทำงานนะครับบางคนมองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องตลกขบขันและแนะนำว่าข้อเสนอค่าจ้างดังกล่าวดูน้อยไป นะครับไม่เพียงพอที่จะให้ตอบตกลงได้เลย เคยได้ยินมาว่าบางรายได้ มีรายได้ถึง 20,000 ริงกิตหรือ 1.5 แสนบาทนะครับยังไม่พอที่จะเลี้ยงน้องๆหนูๆเลยฮะ เด็กเสียอย่า คิดถึง อาจมีภรรยาอีกคนถ้าคุณจำเป็นจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 3,000 ริงกิตนั้นไม่พอหรอกนะนั่นก็เป็นความเชื่อในขณะที่วลาดิเมียร์ปูติน โผล่เข้าประชุมออนไลน์ G20 ผู้นำโลกนะฮะทางหยุดโศกนาฏกรรมจากสงครามในยูเครน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวกับบรรดาผู้นำกลุ่ม G7 ว่าจำเป็นที่ทั่วโลกจะต้องร่วมกันคิดหาวิธีโศกนาฏกรรมที่เกิดจากสงครามในยูเครน ซึ่งถือเป็นคำพูดที่หลุดปากจากรัสเซียที่สื่อถึงการประนีประนอมที่สุด นับตั้งแต่มอสโกเริ่มส่งทหารเข้าบุกยูเครนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว การที่ปูตินตัดสินใจส่งทหารรุก ยูเครน ส่งผลให้ภูมิภาคยุโรปต้องเผชิญกับการสู้รบครั้งแรกในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2และยังเป็นชนวนนำมาสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ระหว่างมอสโกกับชาติตะวันตก ในช่วงสงครามเย็นที่ผ่านมา ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะฮะมีการร้องจีนแชร์ข้อมูลโรคทางเดินหายใจ ระบาดในภาคเหนือเริ่มพบผู้ป่วยนะครับเป็นเด็กอาการปอดอักเสบ องค์การอนามัยโลกเรียกร้องให้รัฐบาลจีนแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจที่กำลังระบาดทางตอนเหนือของประเทศ พร้อมเตือนให้ประชาชนมีมาตรการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงการติดเชื้อ องค์การอนามัยโลกหรือWHOระบุว่าจำนวนผู้ป่วย โรคทางเดินหายใจนะฮะใกล้หวัดในภาคเหนือของจีนมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาเดียวกันในช่วง3ปีที่ผ่านมา WHOได้เรียกร้องอย่างเป็นทางการให้จีนแชร์ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องนี้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจำนวนผู้ป่วยทางเดินหายใจและการพบคลัสเตอร์เด็กป่วยเป็นปอดอักเสบถ้อยแถลงขององค์การอนามัยโลกเมื่อวันพุธนะครับ22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หวังฉวนอี้นะครับรองผู้อำนวยการและหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยา ประจำศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งปักกิ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ในเมืองหลวงของจีนเข้าสู่ฤดูกาลที่ประชาชนเสี่ยงป่วยเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจได้ง่ายและปัจจุบันได้เริ่มเห็นแนวโน้มว่ามีเชื้อก่อโรคหลายชนิด อยู่รวมกันนะครับองค์การอนามัยโลกก็เรียกร้องให้ปักกิ่งแชร์ข้อมูลนี้นะครับซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีการระบาดนะเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับและเป็น อาจจะเป็น เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด -19 ซึ่งก่อให้เกิดอาการป่วยในทารกนะครับติดเชื้อ ตับอักเสบนะครับขอไปฮะปอดอักเสบไมโครพลาสมาเป็นต้นรวมถึงแจ้งระดับความแออัดในระบบสาธารณสุขจีนตอนนี้ด้วย นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ระทึก รอรับวันขอบคุณพระเจ้านะครับจุดข้ามแดนสหรัฐอเมริกา แคนาดาปิดชั่วคราว FBI สอบรถขับพุ่งชนด่านสะพานใกล้น้ำตกแองการา เข้าแคนาดาระเบิดไฟลุกท่วมทั้งคันเสียชีวิต2จัสตินทรูโดแถลงเครียดต่อสภานะครับแถลง สถานการณ์ร้ายแรงมาก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อรถยนต์คันหนึ่ง ติดป้ายนิวยอร์กนะครับเกิดระเบิด ลุกท่วมชนเข้าที่กั้นถนนบริเวณ ข้ามแดนสะพานเรนโบว์ในฝั่งสหรัฐอเมริกาในรัฐนิวยอร์ก ซึ่งเป็นจุดข้ามแดนไปยังฝั่งแคนาดา FBI และเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายสหรัฐอเมริกาเข้าควบคุมสถานการณ์พบมีคนเสียชีวิตอย่างน้อย2ราย ด้านนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดรายงานต่อรัฐสภาแดนเมเบิลว่าสถานการณ์ความร้ายแรงมากล่าสุด เชื่อไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเกิดวันเดียวกันที่ Financial Times อ้าง FBI สามารถขวางลอบสังหารผู้นำแบ่งแยกดินแดน ซิกในอินเดีย แล้วก็สหรัฐอเมริกาและเชื่อว่านิวเดลีนะครับเกี่ยวข้องกับ 2 เดือนหลังทรูโดเปิดเผยต่อสาธารณะว่านิวเดลีเกี่ยวข้องกับการ เสียชีวิตของแกนนำในย่านชานเมืองแวนคูเวอร์ฮะที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยก ในอินเดีย สถานการณ์ในยูเครน นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องแต่ท่าทีของวลาดาเมียร์ปูตินก็พร้อมจะทำการเจรจา สงครามขณะนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่ายูเครนไม่มีโอกาสที่จะชนะเลย การออกมาของวลาดาเมียร์ปูตินในรอบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่แข็งกร้าวเหมือนเดิม แต่ยังคงยืนยันนะครับว่าจะต้องมีการเจรจาเกิดขึ้นในขณะที่นายพลของฝั่งยูเครนก็ยอมรับว่าเขาพ่ายแพ้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว เหตุการณ์เชิงสังเคราะห์ในอิสราเอล นะครับตอนนี้อิหร่านนะครับซีเรีย ซาอุดิอาระเบียและประเทศตะวันออกกลางกำลังมองอิสราเอลเป็นปฏิปักษ์นะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปสำหรับอิสราเอล สถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังคงมีความรุนแรงถึงแม้ว่าจะมีการเสนอที่จะมีการหยุดยิง แลกกับการปล่อยเชลยศึก การปล่อยเชลยศึกก็ไม่ได้ปล่อยฟรีๆนะของฟรีไม่มีในโลกก็จะต้องมีการ มอบเสบียงอาหารให้กับกลุ่มฮามาสนะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเอากำลังทหารไปตรึงทางทะเลแต่กำลังทหารดังกล่าวก็อยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ฮะเพราะว่า จะต้องใช้เสบียงอาหารเป็นจำนวนมาก แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับตอนนี้เอเชียกำลังหึมหึมหึม นะครับสงครามที่มีโอกาสจะเกิดได้สูงหลังจากที่เกาหลีเหนือ ยิง นะครับดาวเทียมสอดแนมขึ้นไปในขณะที่ สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ นะครับรวมทั้งญี่ปุ่นก็แสดงท่าทีไม่พอใจล่าสุดก็มีการยิงขีปนาวุธไปยังทะเลของญี่ปุ่น ทำให้สถานการณ์ในฝั่งของเอเชียเป็นไปด้วยความตึงเครียดสงครามในพม่านะครับที่เกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลพม่ากับทางชนกลุ่มน้อยก็กำลังขยายตัวเป็นวงกว้าง มีคนไทยอย่างน้อย300คนได้รับผลกระทบนะครับสถานการณ์ตอนนี้ทั้งยุโรปทั้งตะวันออกกลางทั้งเอเชีย กลับกลายระอุขึ้นมานะครับ3ประเทศเป็นอย่างน้อยกลับกลายเป็นสมรภูมิของสงคราม ประเทศไทยจนถึงวันนี้ยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆเลยในขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังสะสมอาวุธมีการเตรียมพร้อมกำลังเพราะโอกาสที่สงครามจะขยายตัวกว้างเหมือนอิสราเอลเหมือนยูเครนและเหมือนพม่าในปัจจุบันมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียววิธีการของประเทศไทยต้องรีบ ฝึกซ้อมกำลังพลสำรองเพื่อเตรียมพร้อมหากเกิดสงครามขึ้นมาไทยก็จะพร้อมรับมือสถานการณ์โดยเฉพาะตามแนวชายแดนพม่านั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของ เราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ถ ลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินถิ่นนครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรง พระเจริญยิ่งยืนนาน